สวัสดีครับ ผมโน้ต ASAP Select เชียงใหม่ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำโครงการหลวงครับ แล้วก็ร้านอาหารกาแลตรงนี้นะครับผมกับ Toyota C-HR นะครับผมคันนี้มาเริ่มดูกันเลยแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มจากโคมไฟหน้าก่อนนะครับ โคมไฟหน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม จะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผม แต่ความพิเศษของมันก็คือสามารถปรับขึ้นลงอัตโนมัติในกรณีที่เซ็นเซอร์ตรวจจับรถที่สวนมานะฮะไฟจะได้ไม่แยงตาผู้ร่วมทางนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะตรงนี้นะฮะด้านหน้าให้มา 2 จุดนะครับ2 จุดตรงนี้นะครับผม รูปทรงของ C-HR ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะล้ำสมัยนะครับเป็นสปอร์ต crossover นะครับ ยางตรงนี้จะขอบ 17 นะฮะพร้อมอัลลอยนะครับ ดิสเบรกตรงนี้เนี่ยจะมีครีบระบายความร้อนเฉพาะด้านหน้านะครับจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยพิเศษนิดนึงจะมี ครีบระบายความร้อนตรงนี้นะครับ ขอบยางไซส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ 215 R6 60 นะครับ R17 นะครับไซส์ยาง 21560 R17 ยางยังอยู่ในสภาพดีนะครับยังใช้งานได้อย่างปกตินะครับผม เลื่อนขึ้นมาตรงนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวเป็น LED ในตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น พับอัตโนมัตินะฮะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ แล้วก็ในลักษณะของหลังคานะครับผมจะเป็นลักษณะ slope มาด้านหลังเพื่อความสปอร์ตของตัวรถ นะครับแล้วก็เสาอากาศจะเป็นครีบฉลาม นะครับสปอยเลอร์นะครับผมด้านหลังตรงนี้นะครับ มือจับตรงนี้ จะถูกซ่อนไว้แถวๆนี้นะฮะจะกลมกลืนกับ เสาด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้ดูเป็นลักษณะรถสปอร์ตมากขึ้น นะครับถังน้ำมันตรงนี้นะครับผมจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยบรรจุอยู่ที่ประมาณ50 ลิตรนะครับน้ำมันที่ใช้จะเป็นประเภทเบนซินไล่ลงไปจนถึง E85 ได้นะครับขยับเข้ามาดูด้านหลังนะครับผมตรงนี้สปอยเลอร์หลังเนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้นะครับ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยรถ5ประตูเนี่ยก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะครับ ก็จะมี1อันตรงนี้ ตัวกะระยะถอยหลังตรงนี้จะมีให้2จุดเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้อง มองท้ายอยู่ซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเช่นกัน ไฟทับทิมก็จะมีอยู่3ดวงเหมือนกันนะครับผม1 2ตรงกลางแล้วก็3นะครับ3ที่ นะครับ ไฟเบรกหลังเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็น หลอดอยู่นะครับ เปิดประตูท้ายมานะครับผมสามารถพับเบาะจากด้านหลังตรงนี้ได้นะครับเบาะจะแบ่งเป็น 40-60 นะครับ จะมีสลักตรงนี้เป็นกระเดื่องตรงนี้แล้วก็ดันไปด้านหน้านะครับผมในการที่จะพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เปิดมาก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีพวกแม่แรงบล็อกถอดล้อนะครับผมอุปกรณ์ลากจูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มียางอะไหล่นะครับจะเป็นประเภท อุปกรณ์ในการช่วยปะยางนะครับจะต้องใช้ทักษะในการเป็นช่างนิดนึงนะครับในกรณีที่เกิดยางรั่ว โอเคครับผมเข้ามาดูด้านในกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังของ ห้องโดยสารนะครับผม พื้นที่ ศีรษะเนี่ยเฮดรูมเนี่ยเหลือค่อนข้าง ไม่ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าในลักษณะของรถเนี่ยหลังคาจะ slope ลงมาซึ่งทำให้ ทัศนียภาพของคนที่นั่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะครับจะมีที่วางแก้วให้นะครับผม แล้วก็ประตูเปิดเนี่ย เปิดปิดเนี่ยจะเป็นออโต้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกระจกค่อนข้างที่จะเล็ก นะครับทำให้ แลดูอึดอัดนิดนึงนะครับแต่ก็ยังนั่งสบายอยู่ด้วยเบาะผ้านะฮะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า ผสม เป็นกำมะหยี่เป็นแล้วก็เป็นผ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวขยับขึ้นไปดูข้างหน้าก่อนครับ นะครับผม ทริคนิดนึงในการใช้ ประตูนะครับผมจะเห็นจะมีสัญลักษณ์ เป็นรูปลูกศรลงแล้วก็เป็นรูปกุญแจแล้วก็จะกลางกุญแจเนี่ยจะมีเด็กอยู่ด้านในนี่คือล็อกเด็กนะครับ ซึ่ง ถ้าเอาขึ้นเนี่ยสามารถเปิดได้จากข้างในตามปกตินะฮะแต่ถ้ากดลงจะมีสลักให้กดลงถ้าดึงลงตรงนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย จะไม่สามารถเปิดจากด้านในได้แต่สามารถเปิดจากด้านนอกได้ตามปกตินะครับในกรณีที่ท่านมีบุตรหลานหรืออะไรเนี่ยโดยสารมาในข้างหลังนะฮะนั่งหลังมาเนี่ยขับไปกลัวที่จะ กลัวเด็กจะเปิดเองนะครับก็ล็อกตรงนี้ไว้นะฮะบางทีเราล็อกไว้ให้ ลูกค้าของเราบางท่านเนี่ยยังบอกว่าประตูเสีย นะฮะมันไม่ใช่เสียนะฮะซึ่งเราจะ ล็อกเหล็กเอาไว้ให้นะครับเผื่อไว้เดี๋ยวเข้ามาดูข้างหน้ากันครับผม
Okay.
กุญแจจะเป็นรีโมทปกตินะครับผมรีโมทธรรมดานะครับ แบบพับได้นะครับผม เข้ามาดูด้านในกันครับ ในส่วนของ สวิตช์ control นะครับตรงประตูตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มขึ้นลงของการ กระจกนะครับจะเป็นออโต้ทั้ง4บานนะครับผมกันหนีบด้วยนะฮะ แล้วก็ล็อกปลดล็อกตามปกติอันนี้ล็อก กระจกไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะฮะหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆจอยสติ๊กนะฮะสามารถ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะฮะอันนี้สามารถจะพับกระจกนะครับในกรณีที่จอดจะเป็น พับเก็บเข้าเก็บออก นะครับเอามาดู ข้างในครับตรงนี้ ไล่จากขวามือก่อนเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเลื่อนไฟหน้านะครับผมสามารถเลื่อนปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ถ้าศูนย์ตรงนี้ไฟก็จะ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับแล้วก็ถ้าต่ำลงมา 5 ตรงนี้ก็จะต่ำนะฮะปรับในกรณีที่มีผู้โดยสารด้านหลังนะครับหน้าเชิดขึ้นเราก็จะปรับให้ไฟมันต่ำลงจะไปแยงตาคนที่รถสวนมาแล้วกันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุม เสียงนะครับ เสียง volume ต่างๆนะครับ trip A trip B นะครับ จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ แล้วก็คอนโซลหน้า เนี่ยแผงควบคุมซ้ายมือจะบอกวัดรอบนะครับขวามือก็จะบอกความเร็วแล้วก็น้ำมัน นะครับ นิดนึงครับ ตรง พวงมาลัยเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมี cruise control ในการควบคุมความเร็วนะครับ ล็อกความเร็วในกรณีที่ขับระยะทางไกลๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเคครับผมมาดูในส่วนของวิทยุนะครับจอแสดงผลเนี่ย7นิ้ว นะครับ ก็จะมีมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับสามารถเล่น DVD นะครับบลูทูธนะครับผมระบบเสียง Dolby Audio นะครับตรงนี้เนี่ยลักษณะก็จะเป็น ในการตกแต่งของเขาเนี่ย ดูแล้วก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ละปุ่มเนี่ยหรือว่าจะเป็นโดยรวมเนี่ยจะเป็นข้าวหลามตัดหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ฟังก์ชันแอร์ฟังก์ชันวิทยุหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นลักษณะในส่วนของ ภาพคล้ายๆข้าวหลามตัดหมดเลยนะครับ ด้านบนด้วย ไฟแผงไฟแผงอะไรเงี้ยจะเป็นข้าวหลามตัดหมดเลยตรงนี้จะมีกระจกในส่วนของที่บังแดดด้วยนะครับผม แงนขึ้นมาตรงเพดานนิดนึงนะครับถูกตกแต่งแอบตกแต่งนะครับผมด้วยลายข้าวหลามตัดเหมือนกันนะครับ สวยดีสวยดีสวยครับ นะฮะ ที่บังแดดทั้งสองข้างจะมีกระจกนะครับทั้งซ้ายและขวา นะฮะ กระจกมองหลังตรงนี้ก็ยังเป็น ก้าน เหมือนเดิมนะฮะยังไม่ใช่เป็นออโต้นะครับ แอร์แบ็ก จะมีทั้งหมด7นะครับ7ใบนะครับรวมถึงกันหัวเข่าของผู้ขับขี่กระแทกตรงนี้ด้วยนะฮะเป็นม่านถุงลมนะฮะซ้ายขวาแล้วก็ แผงตรงนี้ นะครับ เกียร์จะเป็นระบบเกียร์ CVT นะครับผมให้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็จะเป็นกึ่ง manual ด้วยนะฮะสามารถปรับเล่น ในกรณีที่ อยากจะทดสอบสมรรถภาพของเครื่องยนต์นะฮะสามารถเล่นเกียร์ manual ตรงนี้ได้ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงจะเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ สามารถ สมมติว่าเราเอาเบรกมือ ใช้เบรกมืออยู่แล้วก็ ผลักเกียร์ไปในตำแหน่ง D เบรกมือตัวนี้ก็จะถูกเอาลงอัตโนมัติ นะครับต่อไปถัดไปจะเป็นปุ่มโฮ ปุ่มโฮก็สามารถ ในกรณีที่จอดนะครับผมท่านไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องอะไรนะครับ ก็จะอยู่บนเนินหรืออะไรเงี้ยปุ่มเนี้ยจะช่วยทำให้รถอยู่กับที่นะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้โดยเหยียบคันเร่งไปข้างหน้าได้ นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น กันลื่น ตัวช่วยในการขับขี่ในถนนในสภาพถนนที่ลื่นนะครับเปียกเป็นโคลนเป็นเลนเป็น ฝนตกใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนนี้จะช่วยได้นะครับในส่วนของ ช่องวางตรงนี้นะฮะแก้วเยติ ใส่ได้สบายนะครับตูดถึงพื้นนะครับ ไม่คับนะฮะ แล้วก็ใน ด้านข้างก็จะมี กล่องใส่สัมภาระ นะครับในกล่องใส่สัมภาระเนี่ยก็จะมีช่อง จ่ายไฟนะครับ12 โวลต์ ครับจะเป็นช่อง power outlet นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันนะครับผมตัวนี้ใช้เครื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ เปิดมาดูกันสำหรับห้องเครื่องนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย VVTi Dual นะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1.8 ลิตรนะฮะรหัสที่ใช้จะเป็น 2ZR FBF นะครับผม4สูบเรียง 16 วาล์วนะครับผม รองรับการใช้น้ำมันตั้งแต่เบนซินไปจนถึง E85 เลยนะครับผมแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 140 นะครับที่ 6,000 รอบต่อนาทีแรงบิดอยู่ที่ 175 นิวตันเมตรนะครับผมเกียร์ผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับผม ไล่ไปดูกันตั้งแต่ น็อตฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้นะฮะน็อตใสๆเลยไม่มีการแกะไม่มีการแงะนะครับผมสีเดิมไม่มีหลุดไม่มีลอกนะครับรูต่างๆนะครับผมรูตรงนี้เนี่ยแผ่นด้านในแผ่นด้านนอกตรงกันนะครับรูกลม นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับชัดเจน ตัวนี้ไม่เคยชนหนักนะครับ ตัวนี้เช็คประวัตินะครับผมกับศูนย์ได้นะครับ สำหรับ C-HR 1.8 Entry คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 719,000 บาท นะครับ ได้อะไรไปบ้าง ประกันภัยชั้น 1 ในกรณีที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมประกันภัยชั้น 2 ในกรณีซื้อสด นะฮะ ฟรี ค่าโอน นะครับ แล้วก็รับประกัน ASAP Care 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้า ซื้อภายในเดือนนี้ รับไปเลยประกันภัยโควิด นะครับ พิเศษสุดสุดท้ายคือฟรีไปเลย 5,000 บาท ในกรณีที่ จองและ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แคปหน้าจอมาก็ได้นะครับ ลดไปเลย 5,000 บาทฟรี ครับผม สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมฝากเพจ ASAP Select เชียงใหม่ กดไลค์ Facebook ของเรานะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารที่เราลงไว้ให้นะครับผม วันนี้สุดท้ายขอขอบคุณสถานที่นะฮะและบรรยากาศดีๆ อย่างนี้ อ่างเก็บน้ำโครงการหลวงนะฮะวิวดีๆ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะมีร้านอาหารกาแลอยู่ด้วยนะฮะ อาหารอร่อยนะครับผมบรรยากาศดีๆ ลองมาดูกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ